ตอนนี้โควิดระบาดหนักเลยนะครับนี่ครับ วันนี้มาตัดไผ่ครับเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าจะเอาไผ่พวกนี้ไปทำอะไรได้บ้าง คุณจ๊อบกำลังตัดอยู่ครับ ไม่มีรายได้มา3 เดือนกว่าแล้วตกงานครับ ตกงานครับก็ค่อนข้างตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากครับ เงินเก่าที่เก็บไว้อะไรไว้ก็ เริ่มค่อยๆล่อยหลอลงไปแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาตกงาน3 เดือนนี่นะครับ ระยะก่อนก็หยุดบ้างนะครับหยุดเดือนนึงมั่ง นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับทำไปเดือนหยุดเดือนเดือนเว้นเดือนอะไรนะครับพอระบาดที ก็หยุดทีระบาดทีก็หยุดที ขับมาคราวนี้โอ้โห โควิดอินเดียหยุดยาวไม่มีกำหนดเลยครับนี่ครับ ก็เลยต้อง มาอยู่บ้านสวนครับ3 เดือนแล้ว3 เดือนกว่าแล้วครับนี่ก็เลยต้องมาดูซิว่าจะทำอะไรกับ ไผ่ที่บ้านได้บ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวิดีโอชาวสวนมือใหม่ชุดนี้ก็เป็นการรวบรวมวิธีทำกรงไก่ในแบบของผมเองนะครับผมจะนำเสนอขั้นตอนการทำกรงไก่ซึ่งทำจากไม้ไผ่ต้นไผ่ในบ้านในสวนนะครับออกแบบเองทำเองเลยครับนี่ครับอันดับแรก เข้าป่าไผ่ หาไม้ไผ่ครับ ในขนาดที่เราต้องการนี่ครับ ป่าไผ่ ไม้ไผ่นี่ตัดมากองไว้แล้วนะครับที่จะใช้งาน ใช้ได้หลายอย่าง มีหลายขนาดครับแล้วก็ เลือกขนาดที่เราต้องการนะครับ นี่เยอะครับ ต้นไผ่ทั้งนั้นเลย ครับ เข้าป่าไผ่นี่ครับ ตัดลงมาไว้ในขนาดที่เราต้องการนะครับจะไปทำหลายๆอย่าง ปลูกเพิงก็ได้ครับ ทำกรงไก่ กรงขังหมาได้หมดครับ นี่ก็ ใบไผ่ครับนี่เอาไปหมัก ทำปุ๋ย นี่ไผ่ตรงครับลำนี้ตรงเอาไปทำคานทำอะไรได้เลยครับเนี่ยไผ่ตรงอย่างดีเลย ลุยป่าไผ่ครับลุยป่าไผ่โอ้โหเต็มไปด้วยต้นไผ่ ชีวิตนะครับยุคโควิด ทุกอย่างในบ้านในสวนนะครับต้องใช้เป็นประโยชน์นะครับสำรวจดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ไผ่ลำตรงแน่เลย โอ้ไผ่นี่ตรงมากเลย นี่ครับ ไผ่ที่ตัดครับ คุณจ๊อบกำลังตัดอยู่ครับนี่ครับไผ่ ที่จะใช้งานครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับระบาด ล็อกดาวน์อยู่กับบ้านตกงานมา3 เดือนกว่าแล้ว นี่ครับเราก็ต้องตัดไม้ไผ่นะครับนี่ ตัดเสร็จแล้ว เราก็ต้องเลือกครับเลือกไม้ไผ่ที่เราจะไปทำเป็นไม้ยึดซี่ลูกกรง นะครับเราก็เลือกไม้ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.3 นิ้วถึง 1.5 นิ้วอันนี้ได้แล้วครับ 1.5 นิ้ว ถ้าเป็นไผ่ตันยิ่งดีเลยนะครับเราก็เลือกแล้วครับเลือก ไป เรื่องขนาดที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับไม้เลือกได้แล้วนะครับไม้ยึดซี่ลูกกรงเข้าป่าไผ่แล้วก็ไปเลือกตัดต้นไผ่ในขนาดที่เราต้องการนะครับ ลำไผ่นะครับอันนี้เราก็จะไปทำกรงไก่ครับ นี่ครับ เลือกลำไม้ไผ่ขนาดที่เราต้องการเลยครับนี่ได้โอ้โห เหงื่อแตกเลยครับกว่าจะไปได้ลำไม้ไผ่ขนาดที่เราต้องการนะครับนี่ มาทำกรงไก่ เตรียมมาพร้อมแล้วครับนี่ ไม้ อันนี้เป็นไม้ที่จะมายึดกระซี่ลูกกรงไก่เมื่อเราเลือกไม้ได้แล้วนะครับลำดับแรกผมก็จะทำไม้ยึดซี่กรงนะครับหรือไม้ยึดลูกกรงไก่นะครับยาว40นิ้วก็ใช้ ด้านละ3อันนะครับก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ12อัน เลือกขนาดลำที่มันพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ความยาวของที่ยึดซี่ลูกกรงนะครับเนี่ย ของผมใช้ประมาณ40นิ้วนะครับ เรียบร้อยครับนี่ครับไม้ยึด ซี่กรงนะครับลูกกรงไม่ต้องผ่านะครับใช้กลมๆขนาดอย่างนี้นะครับขนาดประมาณนี้ นะครับ เนี่ยตัดมาแล้วครับอันนี้ก็ประมาณขนาด 1.4 หรือ 1.5 นิ้วกำลังดีนะครับขนาดที่ผมใช้ อันนี้ก็ 1.5 นิ้ว ได้12อันแล้วนะครับด้านละ3อันมีอยู่4ด้านยาว40นิ้ว12อันตามที่เราต้องการแล้วนะครับเตรียมไว้พร้อม